ป้านอนอยู่จะลุกไปขายพวงมาลัย มันลุกไม่ได้ มันไปเลยเนี่ยแถบเนี้ย ปากเบี้ยวลุกไม่ได้เลย
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
คนจริงใจไม่ท้อวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปยังอำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้กำลังใจคุณแม่ท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งชีวิตของเธอเปรียบเสมือนดอกไม้กลางเพลิงแห่งความทุกข์ เพลิงที่แผดเผาเธอให้ต้องเผชิญกับเรื่องราวร้ายๆหลายครั้งหลายครา แต่ด้วยหัวใจอันกล้าหาญและพลังแห่งความรักของแม่ เธอไม่เคยยอมแพ้ ยังคงยืนหยัดเบ่งบานอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก เรื่องราวเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ
อ๋อกำลังจะไปไหนครับคุณป้า
จะไปขายพวงมาลัยลูก
อ๋อตอนนี้ประมาณตีสี่ตีห้า
จ้ะ
เราเดินทางจากวัดสัมพเนียง
จ้ะ
ที่นี่เราจะไปเดินไปขายที่ไหนครับ
ที่เจ้าปุกจ้ะ
ที่เจ้าปุกนี่คือเป็นสี่แยก
จ้ะ
โอ้ระยะทางไกลไหมครับอย่างเงี้ย
ไกล13 กิโล
อยู่ในถุงนี้คืออะไรครับ
พวงมาลัยใบเตย
ขออนุญาตนะครับ อ๋ออุปกรณ์ทำมาหากิน
จ้ะ
ที่จะกำลังออกไปหาเงินในวันนี้
จ้ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นชีวิตของคุณป้านะครับที่จะต้องรับผิดชอบ ครอบครัว
จ้ะ
วันนี้ ต้องต่อสู้คนเดียวแล้ว วันนี้ขออนุญาตติดตามชีวิตของคุณป้านะครับ
จ้ะ
ทุกเช้าก่อนผู้คนเริ่มมุ่งหน้าสู่ที่ทำงาน มีหญิงวัย 54 ปี ก้าวเท้าไปกลับนับ 10 กิโลเมตร เพื่อเลี้ยงชีพขายพวงมาลัยเล็กๆ ที่ร้อยจากหัวใจของเธอ รัศมีอินกาดหรือป้าหมี หญิงที่แม้ร่างกายอ่อนล้า แต่หัวใจไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา
แต่นี้เราเดินมาก็ ไม่น้อยแล้วนะฮะ
จ้ะ
หลายกิโลแล้ว
จ้ะ
ปกติก็จะเดินเส้นทางนี้ทุกวัน
ทุกวัน
รถลาก็จะมีทั้งรถบัสรถปิกอัพรถ
จ้ะทุกอย่างบางทีก็มีมอเตอร์ไซค์บ้างถ้าสงสาร
เท่าที่ดู การเดินของป้านี่คือขา จะ
ขาข้าง
ไม่ปกติอย่างเงี้ย
ปวดหัวเข่าและชาปลายนิ้วมือ ทำให้มันเหนื่อย
เรายังต้องไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไกล อีกประมาณ 5-6 กิโล
โอ้แล้วเคยเป็นลมกลางทางไหมครับอย่างนี้
เคย ก็ของเรามียาดมก็นั่งดมจนกว่าจะหายถึงจะเดินต่อไป
หากย้อนเวลากลับไป ป้าหมีเคยมีครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้า ท่ามกลางเพิงพักเล็กๆ ริมลำรางสาธารณะในอำเภอบางปะหัน แม้จะไร้ทั้งทรัพย์สินและการศึกษา แต่ทุกวันยังต้องฟันฝ่าชีวิตด้วยการหาเช้ากินค่ำ ชีวิตที่ดำเนินไปอย่างไม่มั่นคง คล้ายเพลิงที่คอยทดสอบความเข้มแข็งของชีวิตอยู่เสมอ
ครอบครัวคุณป้ามีกันกี่คนนะครับ
5 คน
อืม มีใครบ้างครับ
มี ป้าแฟนลูก
ตอนนั้น คุณป้าทำงานอะไรสามีทำงานอะไรครับ
ทำก่อสร้าง
อืม
ป้าก็ ขายกระจับบ้างรับจ้างเขาทุกอย่าง
อืม
ทำความสะอาดบ้านบ้างอะไรเงี้ยตลอด
ถ้าพูดถึงความเป็นอยู่เป็นไงครับพอมีกินได้ใช้พอได้อยู่ไหม
ก็ มีกินอดบ้างกินบ้าง ลงก่อนสิลูก
แต่แล้วชีวิตก็พลิกผันเมื่อป้าหมีต้องพลัดพรากจากครอบครัวถูกพาเข้าสู่เรือนจำ ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล
ป้าขายกระจับอยู่บนถนน แล้วก็เดินเก็บขวดกระทิงแดงอะไรข้างๆมันฝั่งตรงข้ามมันมี ถนน ก็เดินไปป้าท้อง7 เดือนก็เดินเรื่อยเปื่อยถุงใบหนึ่งเขาก็เรียกกลับมามานี่กลับมานี่ เดี๋ยวไปจ้างไปส่งของให้หน่อย ในเสื้อผ้าลูกชายเขา คอยอยู่ที่ท่าเรือ
เขาคือใครครับ
ไม่รู้จัก
แล้วป้าไม่ทราบหรอครับว่าในกระเป๋ามีของอะไรหรือไม่ได้เปิดดูไหมครับ
เขาไม่ให้เปิดเขาใส่กุญแจ แน่นเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์สีดำแล้วก็สะพายอย่างเดียวเขาบอกว่าเสื้อผ้า ป้าก็คือเสื้อผ้า พอไปถึงนู่นตำรวจบอกจอดจอดจอดโหมาคู่กันเลยทั้งป๋องทั้งหมีเลยอ่ะก็ให้ดูว่านี่ เป็นม้า18 มัด
สุดท้ายก็ต้องรับโทษ
คำชวนจากคนแปลกหน้าเพียงครั้งเดียวกลายเป็นทางแยกที่เปลี่ยนชีวิตทั้งหมด ป้าหมีถูกจับในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ได้7 เดือน เธอต้องคลอดลูกในเรือนจำ และลูกคนนั้นก็เกิดมาพร้อมกับภาวะดาวน์ซินโดรม
หมอบอกไหมครับว่าน้องเป็นอะไร
บอกว่าน้องเป็นดาวน์ซินโดรม
โอ้โหหัวใจของคนเป็นแม่ วันนั้นคงรุนแรงมากความรู้สึกเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ เจ็บน้ำตาไหลแต่ก็ไม่พูดอะไร
คิดหรือว่ามอง การวางแผนชีวิตช่วงนั้นยังไงอะครับ
คิดว่าถ้าออกมาแล้วถ้ามันไม่มีอะไรก็ จะกินยาตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยแต่เผอิญมาคิดได้ว่าอย่าทำเลย อยู่ไปเถอะมีอะไรเราก็อยู่กันไป
แล้วเด็กอ่อนหรือทารกอะครับ ในเมื่อผู้ปกครองต้องรับโทษจองจำอยู่ในเรือนจำสภาพ การอยู่หรือว่าการเลี้ยงดูลูก ตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ดีนะเขาให้ดีทั้งผู้คุมให้เราอยู่กับลูก พอลูกได้3 เดือน เขาก็บอกไม่ต้องกินนมแล้วให้หยุดเดี๋ยวผู้คุมเลี้ยงให้เขาก็ไปเลี้ยงในบัวกรุณา แต่ให้เราไปดูเป็นพักๆเราก็ไปทำงานเขามีงานให้เราทำ จะแกะสลักจะทำพวงมาลัยจะร้อยอะไรมีให้หมด
แล้วคนกลางกับคนโตนี่ ไปให้คนอื่นเลี้ยงนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
7 ขวบ
7 ขวบไล่ๆกันเลย ที่ให้ใครเลี้ยงนี่คือหมายถึงใครครับ
มีคนเขามาขออยากได้ว่าเดี๋ยวจะช่วยเลี้ยงให้
ไม่ใช่ญาติพี่น้อง
ไม่ใช่
คุณป้าก็ให้ไป
ให้เขาอยากไปเขาบอกอยู่กับแม่ขี้คุก ไม่มีความสุขเราไม่มีตังค์
เบื้องหลังลูกกรง ป้าหมีใช้ชีวิตกว่า 5 ปีครึ่งในนั้น เธอได้เรียนรู้การเย็บผ้า ทำพวงมาลัย และแกะสลักผลไม้ วิชาชีพเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องมือเลี้ยงชีพหลังพ้นโทษ
เขาสอน ร้อยพวงมาลัยเย็บผ้า หมอนวด แล้วแกะสลักผลไม้หลายๆอย่าง
คุณป้ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาได้สอนให้เราครับ
ป้าคิดว่าดีนะคนติดคุกมันจะได้ออกมาบางคนรังเกียจ อีนี่ขี้คุกอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็มีอาชีพพึ่งตัวเอง ไม่ต้องไปท้อถอยกับเขาคำพูดเขาจะพูดไงช่างมัน
เมื่อออกจากเรือนจำ ป้าหมีหวังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอและสามีพาลูกย้ายมาขออาศัยอยู่ที่อบต.สำพะเนียง แต่โชคชะตากลับโหดร้ายอีกครั้ง สามีของเธอล้มป่วยและจากไปในเวลาเพียง3 เดือน
ตอนนั้นคุณป้า กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำงานหรือสามีทำอะไรครับ
แต่มีทำไม่ไหวไม่ทำดูน้องพิมพ์
ตอนนั้นคืออาการเจ็บป่วยเขารุนแรงแล้ว
ป้า รุนแรงขั้นสุดท้าย
เป็นมะเร็งที่ไหนนะครับ
ที่ ตับอ่อน
โอ้
ตัวเหลืองแรงยังไม่มีจะเดินเลย
แล้วคุณป้า ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว
ป้าก็ร้อย ใช่ป้าก็ไปขายพวงมาลัยไปทุกวันแต่ก่อนไม่มีรถมอเตอร์ไซค์แฟน แล้วตอนหลังนี่ เขามาเอาคืนแฟนก็ให้แฟนยืมอ่ะ ก็ป้าก็ไม่มีรถก็เดินเอาพอเขาตายก็อยู่อย่างเงี้ยสองคนแม่ลูกลำบาก
กว่า 10 ปีแล้ว นับจากวันที่ป้าหมีพ้นโทษออกมาสู่ชีวิตใหม่ เพื่ออยู่เคียงข้างลูก แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่ด้วยหัวใจของความเป็นแม่ เธอยังฝืนลุกขึ้นต่อสู้ทุกวัน
อาการมันเป็นยังไงครับเส้นเลือดสมองตีบนี่
ป้านอนอยู่จะลุกไปขายพวงมาลัย มันลุกไม่ได้ มันไปเลยเนี่ยแถบเนี้ย ปากเบี้ยวลุกไม่ได้เลย
ตอนนี้จะบอกว่าครึ่งซีกนี่เป็นยังไงครับความรู้สึกของคุณป้า มัน
มันชาไง
ข้างไหนครับ
นี่
ข้างขวาไปเลยชาหมดเลย
ชา
แขนด้วยไหมครับแขน
ใช่ก็มันลงมาเป็นสู้มาไง
ขาล่ะครับ
เหมือนกัน มันปวด เดินลำบาก
ขอโทษนะครับนิ้วคุณป้ามีร่องรอยของบาดแผลหรือว่าไม่ปกติช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ล้ม เดินบนถนนน่ะล้มแล้วมืออะไปทิ่มแล้วมันก็หายไปเลย ไม่รู้อะไรตัด
นี่คือผลข้างเคียงกับเส้นเลือดตีบ ทำให้เกิดอาการวูบล้มเหรอครับ
จ้ะ
บ่อยไหมครับ
บ่อย
ความแตกต่างของน้องกับเด็กปกติวัย15แตกต่างทางด้านไหนบ้างครับเรื่องของพัฒนาการการเรียนรู้หรือว่าสติปัญญา
สติปัญญา
เขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อย่างเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าโดนมดกัดหรือมีอาการไม่สบายนี่เขาบอกคุณป้าไหมครับ
บอกจะบอกว่าปวดหัว บอก
แล้ว การเลี้ยงลูกที่มีภาวะที่ไม่ปกติอย่างเงี้ยครับ การเป็นแม่อย่างเราต้องใส่ใจหรือว่าห่วงใยเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
ห่วงใจเรื่องกลัวใครจะมาทำร้าย แล้วอยู่กันสองคนเงี้ยอยู่เนี่ยล็อกหมดนะป้าเนี่ยตรงนี้ก็ล็อกหมด เขายากถ้าไม่งัดนะยาก
แล้วน้องเขาเวลาเขามีความต้องการหรือความต้องการการช่วยเหลือนี่เขาจะสื่อสารกับคุณป้ายังไงครับ
จะบอกว่าใช้มือ บอก
คำพูดของเขาพูดได้เป็นคำไหมครับ
ไม่มีไม่ได้
เรียกแม่ได้ไหมครับ
ได้เรียกแม่ได้
พูดเป็นประโยคได้ไหม
ไม่ได้ แม่ในคำเดียวแล้วก็ใจ กุหลาบจำปี
โหวัตถุดิบนี่เยอะมากเลยนะ
มาลัยที่ป้าหมีทำไม่ได้ร้อยจากดอกไม้ที่หรูหรา แต่มาจากเพียงใบเตยธรรมดาธรรมดา ที่เธอพับทีละชิ้น บรรจงทีละกลีบ จากสิ่งเล็กน้อยและเรียบง่าย กลับกลายเป็นเครื่องหอมที่มีคุณค่า
ปกติเราต้องไปซื้อที่ไหนครับ
อันนี้ซื้อตามชาวบ้านที่เขาปลูกขายโลละ10 บาทมั่ง20 บาทมั่ง
วันหนึ่งทำได้กี่พวงครับอย่างเงี้ย
30เต็มที่นะ มันช้าต้องตัดต้องร้อย
ทำเองทุกขบวนการเลยครับ
ทุกกระบวนการ
มีเหตุการณ์ครั้งไหนที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจในระหว่างที่เราขายของไหมครับ
มี พลเอกทหาร ที่ขับรถมาไม่รู้จักมาซื้อเหมาหมดแล้วก็ให้เงินเกินเป็นพันบอกให้ป้ากลับบ้านไปนอนเห็นป้าขายของฝนตกฟ้าร้องป้าก็ยืนขายผมช่วย ผมให้
เคยเหตุการณ์ครั้งไหนที่ทำให้เรารู้สึก บั่นทอนกำลังใจตัวเองไหมครับในช่วงที่เราขายของ
มีไฟแดงติดเชิดไปเลยพวงมาลัย9 พวงไปเลยไม่ต้องกินแต่แล้ววันนั้นนะไม่มีเลย
เอาพวงมาลัยไป แต่ไม่จ่ายตังค์
ใช่ไฟแดงแล้วไม่จอดรอให้ไปเลย มีอย่างนี้เยอะหลายเที่ยว หรือบางทีแฝนไว้ไปเข้าห้องน้ำ ลักไปเลย
โอ้เจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ท้อแต่ก็ช่างมันมันอยากเอาไปก็ช่างมัน เดี๋ยวเราก็ทำใหม่ไปขายใหม่
ลักษณะการทำงานของคุณป้า คือร้อยมาลัยอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
เพื่อนำไปขาย ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ไปตี 4ขายตั้งแต่17 โมงถึง11 โมงกลับบ้าน
อากาศก็ร้อนขายอยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้นแหละทุกวัน
วันหนึ่งกี่พวงครับ
ไม่แน่นอนบางทีก็10 พวงบางทีก็20 พวง แต่30เป็นไปไม่ได้เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันเงียบ
เบ็ดเสร็จหักค่าต้นทุนแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่ครับ
200 บาท
นี่ก็เรียบร้อยแล้วคุณป้า แล้วนี่เดี๋ยวไปไหนต่อครับ
ไปบ้านลูก
เดินกลับเหมือนตอนเช้าเดินมา
จ้ะ
อ๋อแล้วเดินไปนี่มี คนรับไหมหรือยังไง
มี
ก็มีบ้างใช่ไหมแล้วถ้าไม่มีทำไง
ไม่มีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องมี
แล้วอย่างนี้กว่าจะไปถึงบ้านกี่โมง
บ่ายโมง
การใช้ชีวิตเพียงลำพังกับลูก ทั้งทำงานและดูแลลูกที่พิการ เป็นบททดสอบสุดโหดสำหรับหัวใจของแม่ ว่าเข้มแข็งทนทานต่อความเหนื่อยล้าและทุกข์ยากได้มากเพียงใด
ลงมา เอาได้มาเร็วๆมาหาจ๋า จ๋าแล้วเอาอะไรไปผูก ไหนสิ เดี๋ยวหายใจไม่ออกไปผูกทำไม
พูดถึงการดูแลน้องพิมพ์บ้างครับ ในแต่ละวันคุณป้าต้องดูแลยังไงบ้างครับที่ต้องช่วยเหลือเขาครับ
อาบน้ำ ให้เขาทุกวัน ปะแป้งแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยทุกวัน ป้าจะทำทุกวันนะกลับมาอาบน้ำถ้าร้อนป้าจะเปิดกระมังใส่ให้เขา เล่น
การมองเห็นของน้องนี่คือในระดับไหนฮะ 100% ไหมฮะ
ไม่ถึง
อ๋อ
เขาคำอ่ะเวลาจะเดินอ่ะ ต้องมีรถเข็นไว้ให้เลยเวลาจะไปไหนก็ป้าก็เข็นเอา อุ้มไม่ไหว เคยอุ้มแล้วล้มไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เขาช่วยเหลือตัวเองได้เรื่องไหนบ้างครับล้างหน้าแปรงฟัน
กินข้าว ได้กินข้าวได้
เห็นบอกที่ผ่านมาวิกฤตชีวิตป้าก็หนักหน่วงเคยถึงขั้นที่คิดจะปลิดชีวิตตัวเอง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็มันไม่มีตังค์ไม่รู้จะทำไงลูกก็ไม่มีกิน มองหาใครไม่เห็น ป้าเห็นยาอยู่ข้างเสาอยากจะกินยาตายเลยแต่ตอนนี้ว่าเห็นน้องพิมพ์หลับ เหมือนมีอะไรโดนใจไม่ทำดีฝ่านั่งอยู่กับลูกนั่งร้องไห้ด้วย ก็บอกไม่ทำปล่อยมันจะตายก็ตาย แล้วเช้าพี่ ป้าไปหาพระป้าบอกว่าเอาข้าวไปกินในโยม ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยคิดอีกเลยเห็นน้องพิมพ์ก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
ถ้ามองชีวิต จนถึงทุกวันนี้คุณป้าจะเจออุปสรรคหรือว่าเจอเหตุการณ์ที่ร้ายๆมาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้มันสอนหรือปลูกฝังให้ ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างครับ
มันสอนให้เราเข้มแข็งไงต่อสู้ไปให้ได้ อย่ายอมแพ้ แต่ป้าก็สู้นะขนาดมือ ตอนนั้นยกไม่ได้เลยป้าก็ใช้ข้างนี้แล้วก็ค่อยพับเอาไปขายพอเดินได้ปากไม่เบี้ยวป้าก็ทำ
คือ ยิ่งลำบากต้องยิ่งอดทน
ใช่ป้าอดทน
แล้วก็ ถ้าไม่ทำไม่ทนมันก็ไม่มีใครทำให้
ใช่
ทุกวันนี้ป้าหมีมีเพียงความหวังเล็กๆว่าจะมีทุนเล็กน้อยเพื่อซื้อรถไว้ใช้ไปซื้อดอกไม้และสร้างห้องน้ำใหม่ให้ลูกได้ใช้สะดวกขึ้น เพราะลูกสาวที่ป่วยทางสมองต้องมีคุณแม่คอยดูแลทุกย่างก้าว
ป้าต้องการ เพียงอยากได้รถ แล้วก็ตังทุนแค่นั้นแหละป้าต่อสู้ได้ละหรือมีของแค่นี้นะป้าทำได้ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยมากอะ เราไปซื้ออะไรเองก็ได้
คืออย่างน้อยก็ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาไปใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คือเรื่องราวชีวิตจริงของรัศมีอินกาด หรือป้าหมี ชีวิตที่เปรียบเหมือนดอกไม้กลางเพลิง จากจุดเริ่มต้นที่เติบโตท่ามกลางความทุกข์ โรคภัย และอดีตที่ผิดพลาด แต่แม้ไฟแห่งความทุกข์จะลุกโชน เธอก็ยังผลิบาน ยืนหยัดด้วยความรัก ความอดทน และความหวัง ดูแลครอบครัวและสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเอง เรื่องราวของเธอสอนให้รู้ว่า ในวันที่มืดมิดที่สุด หากเรากล้าที่จะไม่ยอมแพ้ ฝันที่ต้องไปให้ถึงก็ยังมีทางเกิดขึ้น และความงดงามก็เกิดขึ้นได้แม้แต่ในความเจ็บปวด
ถ้าย้อนเวลาได้ ผมเชื่อว่าคงไม่อยากจะมีใครใช้ชีวิตผิดพลาด
ใช่ป้ายิ่งไม่เคยคิดอยากเข้าไปอยู่ในกรงขังแคบๆหรอก
คุณป้าคิดว่า ถ้ามีโอกาสแลกกับเงินก้อนโต คุณป้าจะกลับไปทำงานแบบนั้นอีกไหมครับ
ไม่ทำ
บทเรียนครั้งนี้มันสอนอะไรคุณป้าบ้างครับ
สอนลึกซึ้งเลยแหละ จะลึกยันตายเลยลูกเอ้ย
ให้บอกกับคนรุ่นหลังครับคุณป้า ว่า
อย่าทำเลยอย่าหวังรวยทางลัดเลยลูกไม่ดีหรอกไม่มีประโยชน์ ดูป้าเป็นตัวอย่างกันไว้ ชีวิตล้มเหลว ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่คนตาหน้าอีนี่เนาะขี้คุก
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอส่งกำลังใจให้ป้าหมี สู้ชีวิตต่อไป พร้อมหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือป้าหมี ต่อเติมห้องน้ำหรือสนับสนุนเครื่องมือทำกิน สามารถโอนเงินไปได้ที่ ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชี รัศมี อินกาด เลขที่บัญชี 020 260 671 324 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062-650-5274 หรือ 062-694-6336 สถานีโทรทัศน์ News1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา